วันนั้นฉันได้ไปเที่ยวที่ วัดพระพุทธฉาย ตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี ได้พบเด็กกลุ่มหนึ่ง กำลังแนะนำ สถานที่ ให้กับนักท่องเที่ยว ฉันจึงได้บันทึกภาพ และเสียงเอาไว้
พระพุทธฉายหรือเงาของพระพุทธเจ้า เป็นเงาเรืองรางมีลักษณะคล้ายพระองค์พระพุทธรูปยืน สูงประมาณ 5 เมตร เป็นเส้นสีแดงอมส้ม เวลาน้ำฝนตกน้ำฝนก็จะไม่ไหลผ่านพระองค์ท่าน น้ำฝนจะไหลทางด้านซ้ายหรือด้านขวา สังเกตที่คราบดำๆนั่นคือคราบน้ำฝนครับ แต่ท่านใดยังไม่เคยมานะครับ ให้สังเกตจากที่ปิดทอง มองขึ้นไปสู่เส้นสีแดงอมส้มจะเห็นยอดพระเกศท่านครับ มองลงมาก็จะเป็นไหล่ซ้ายและไหล่ขวา และมองลงมาอีกจะเป็นพระกายท่านครับ แล้วทางด้านที่ปิดทองนั่นคือส่วนขาท่านตามลำดับครับ ส่วนด้านนี้ก็คือพ่อร5พ่อร5ได้เสด็จมาที่นี่จำนวน4ครั้งครับ จะมีรศ79รศ91รศ104และรศ115ครับรศย่อมาจากรัตนโกสินทร์โศกครับสวย่อมาจากท่านเสด็จย่าครับ อันนี้ก็จะเป็นของภูมิพลนะครับรองลงมาก็จะเป็นจุฬาภรณ์รองลงมาอีกจะเป็นสิริวัณวรีมหิดล ได้เสด็จมาที่นี่ 6 กรกฎาคม 2540 ครับรพย่อมาจากลำไพพานีครับพัชรกิติยาภาได้เสด็จมาที่นี่ 27 เมษายน 2558 ครับ ทั้งหมดนี้ท่านเขียนด้วยชอล์กแต่ทางวัดเราก็นำมาแกะสลักกันครับ
อนุสนามทั้งหมดนี้พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรเชื่อว่าขอพรได้ปีละหนึ่งครั้งให้ขอกั้นหายใจขอและขออีกข้อได้ครับ
พระศรีอริยเมตไตรสามารถขอพรได้ปีละ1ครั้ง ถ้าจะขอขอให้กั้นหายใจขอแล้วจะขอกี่ข้อก็ได้ครับ นี่ก็คือ พระพุทธสายญาติหรือสั้นๆว่าพระนอนรูปปั้นตาลำท่านทำด้วยนิลส่วนเปลือกตาขาวด้วยเปลือกไข่มุกแท้ครับ ยาว 15 วาเศษ สร้างเมื่อพ.ศ. 2500 ครับ พระองค์นี้ก็จะนอนไม่เหมือนพระองค์อื่นครับ ขางท่านจะไม่นอนเหยียดตรง ขางท่านจะนอนไขว้กันครับ นั่นก็คือท่านนอนตรัสรู้ครับ
นะครับจะเป็นภาพเขียนยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ เขียนด้วยไม้ยางแดงนะครับ สังเกตดีครับว่าท่านจะเหมือนกับรอยเงาพระพุทธฉายนะครับ ท่านจะไม่โดนน้ำครับ เมื่อเราลองสังเกตใกล้ๆนะครับ เมื่อเรามาสังเกตใกล้ๆนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนหัวครับ รากยาวมาคือส่วนหางครับ นี่คือส่วนลำตัวนี้เป็นไก่ฟ้าครับ นะครับ แล้วพอเรามาตรงนี้ครับ สังเกตตรงนี้เขาจะเป็นเศียรของวานรครับ ส่วนนี้เขาก็จะเป็นเศียรพระพุทธรูปครับ จะเห็นได้ชัดกว่านะครับ เพราะจะมีริมฝีปากเห็นไหมครับริมฝีปากยากราวมาคือส่วนหัวเห็นไหมครับ พอส่วนข้างล่างครับก็จะมีการโดยการเขียนผิดครับขึ้นนะครับ ก็เลยจะเห็นได้ชัดขึ้นว่าเป็นเสือนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนนี้ครับจะเป็นต้นสีมหาโพธิ์ต้นสีมหาโพธิ์แห่งจากประเทศศรีลังกาแห่งเมื่อ 2949 พันธุ์นี้เป็นพันธุ์เดียวกับที่พระเจ้านั่งตรัสรู้ครับ ดูไงครับ สังเกตที่ปลายของเขาครับว่าปลายเขาจะยาวกว่าใบไทยผิดปกตินะครับ นะครับ นี่ครับ อย่างเช่นใบที่ตกมาครับใบ ปลายของเขาจะยาวมากเลยครับ ยาวกว่าใบไทยผิดปกตินะครับ
ตีระฆังทำให้เทวดารับรู้ว่าเราได้มาทำบุญ
ตัวนี้ครับ ส่วนระฆังนี้เขาจะผิดกว่าปกตินะครับ เพราะอย่างอื่นจะมีการแกะสลักหรืออะไรนะครับ แต่ส่วนนี้จะเป็นรูปทรงเหมือนคล้ายเหมือนระเบิดอากาศสงครามโลกครั้งที่2ครับ อธิษฐานนะครับว่าเราปวดตรงไหนยังไงครับ ให้เราก็นวดจุดนั้นของท่านอย่างเช่นตอนนี้ผมปวดหัวเข่านะครับ ก็นวด โอเคครับ แล้วขอให้หายนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เขาจะเป็นบนไดเดินไป จะเดินไปบนรอยเท้าพระพุทธบาทเบื้องขวาครับ ประมาณ 475 ขั้นครับ